เสียงแสดงแก้วก็ได้ดังขึ้นแล้วนะครับ นี่คือสัญญาณเตือนนักท่องเที่ยวให้รู้ว่า อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าการแสดงของช้างจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับ สำหรับการแสดงของช้างที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ หลังจากได้เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบที่สามขึ้นนะครับ เกือบหกเดือนนะครับที่ที่นี่ได้ปิดงดการแสดงของช้างนะครับ วันนี้การแสดงของช้างได้กลับมาแสดงกันอีกครั้งแล้วนะครับ ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้รับชมการแสดงนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมการแสดงของช้างนะครับ ในชุดช้างคู่บ้านคชสารคู่แผ่นดิน ก่อนจะไปติดตามรับชมกด ซับสไครบ์ กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ ที่ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนี่ก็คือการลอดท้องช้างนะครับ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งท่านเดินทางมาจากจังหวัดยโสธรนะครับ ก่อนที่จะไปชมการแสดงของช้างนะครับระหว่างทางท่านก็ได้ใช้บริการลอดท้องช้างนะครับเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับ โอ้เดินทางกันมาเป็นคณะใหญ่เลยนะครับ ทั้งลูกทั้งหลานนะครับ มากันเป็นคณะนะครับ ก่อนที่จะไปชมการแสดงของช้างก็ มาลอดท้องช้างนะครับ กันก่อนนะครับ ตอนนี้หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับในส่วนของการแสดงของช้างที่ศูนย์คชศึกษานะครับก็ได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ หากท่านนะครับต้องการที่จะมาเยี่ยมชมการแสดงของช้างนะครับท่านก็สามารถมาได้นะครับ การแสดงมีทุกวันนะครับสองรอบนะครับ ตอนเช้า สิบนาฬิกาและก็ตอนบ่าย สิบสี่นาฬิกา เที่ยวยุคใหม่นะครับยุค New Normal นะครับสวมแมสพกเจลนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมแค่นี้ท่านก็สามารถมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางได้แล้วนะครับ ปิดไปนานเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ศูนย์คชศึกษาก็ได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นในตอนนี้นะครับ นี่ก็คือโรงแสดงของช้างนะครับ แห่งใหม่นะครับ ซึ่งย้ายมาจากที่เดิมนะครับ ก็ที่นี่ก็เพิ่งใช้ไปไม่กี่ครั้งนะครับ ในเดือนเมษายนนะครับที่ผ่านมานะครับ จากนั้นก็ได้ปิดลงนะครับ เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ก็ได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาชมการแสดงของช้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างเต้นรำนะครับ ช้างวาดรูป
สักบกใหญ่ที่สุดในโลก
ช้างเตะฟุตบอลนะครับ ชูลูกบาสนะครับ
ที่มากด้วยความสามารถ
ช้างปาลูกโป่งโอ้มีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ
อันเกิดจากการฝึกฝน
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับ
เป็นเรื่องราวความ
รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นนะครับ
ที่มีต่อกัน
ตอนนี้การแสดงของช้างได้พร้อมแล้วนะครับ
ในการแสดง
เราไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
ช้างคชสารคู่แผ่นดิน
อ่า
ได้
ครับ
ณบัด
เวลาที่ท่านรอคอยก็เดินทางมาถึงครับผม มานะทุกท่านทุกคนครับผมนะขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับช้างแสดงนะครับสู่ผู้สารอบสุดท้ายประจำวันนี้ครับช่วงนี้ก็ออกมาโชว์ความน่ารักโชว์ตัวกันก่อนนะ
ครับตอนนี้นะครับช้างแสดงนะครับก็ได้เดินออกมาทักทายนะครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมแล้วนะครับ ที่กำลังเดินออกมานะครับ ช้างเชือกแรกนะครับ ก็จะเป็นน้องอีหลาคำแพงนะครับ เป็นช้างเล็กนะครับ ตามมาด้วยน้องกะละมังนะครับ <laughs> ชื่อนี้หามากจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ เนื่องจากว่าน้องนะครับ ไปไหนนี่ต้องมีกะละมังไปด้วยนะครับ ถึงจะยอมนะครับ ก็เลยตั้งชื่อน้องว่าน้องกะละมังนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะ น้องบ่อพลอยนะครับ น้องนำโชคนะครับน้องจุ๊บแจง น้องน้ำค้างนะครับ น้องสุพจน์ น้องไอด้า น้องโมเมนะครับ น้องไรมอนนะครับ น้องน้ำเพชรนะครับ น้องสายฟ้านะครับ น้องสายฟ้าในท้องอยู่นะครับ แล้วก็จะมีน้องแสนคูณนะครับ แล้วก็ช้างแฝดนะครับ พายทองคำ พายทองแท่งนะครับ อาออกมาปุ๊บนะครับ ก็ได้ เกาะหางกันเดินเป็นรูปวงกลมนะครับ ทักทายแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม โรงแสดงช้างนะครับ ที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ครับและนี่ก็คือช้างแสดงนะครับ ที่จะมาแสดงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะครับ เป็นช้างแสดงประจำศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลาง ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นช้างที่อยู่ในโครงการโลกของช้างนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานนะครับ ตอนนี้ได้ ทำการแสดงต้อนรับนักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถมาชมกันได้นะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมการแสดงของช้างนะครับ ซึ่งก็คือการวาดภาพนะครับ เป็นการโชว์วาดภาพนะครับของน้องสายฟ้า ภาพที่วาดจะเป็นภาพอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือการแสดงวาดภาพนะครับของน้องสายฟ้านะครับ ช้างพังเพศเมียนะครับ ภาพที่วาดนะครับเป็นภาพต้นไม้นะครับ อาตอนนี้กำลังโชว์ฝีมืออยู่นะครับ โชว์การวาดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่นะครับ วาดเสร็จจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราคอยชมกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ภาพที่น้องสายฟ้าวาดนะครับ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับมาจากรัตนบุรีนะครับ มาพร้อมครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูก นะครับ ได้ขอซื้อไปนะครับในราคา สามร้อย บาทนะครับ โอ้ได้ถ่ายรูปคู่กับ จิตรกรนะครับ ซึ่งก็เป็นช้างนะครับ น้องสายฟ้านะครับ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับนี่คือภาพที่เกิดจากฝีมือการวาดของ น้องสายฟ้านะครับ เป็นช้างที่อยู่ในศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนั่นเองนะ ครับท่านผู้ชมครับลำดับถัดมานะครับ เรามาชมการแสดงปาลูกโป่งนะครับของช้างพลายทองคำนะครับ หนึ่งในช้างแฝดนะครับที่อยู่ในศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ช้างแฝดช้างพายคู่แรกของโลกนะครับ พายทองคำนะครับ กำลังแสดงโชว์นะครับปาลูกโป่งให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ท่าอย่างเท่เลยนะครับ ยืนสองขานะครับ แล้วก็ปาลูกโป่งนะครับ ผลงานการแสดงของน้องนะครับ แตกเกือบหมดนะครับสิบกว่าลูกนะครับ เหลือแค่ลูกเดียวนะครับ ก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะครับ หลังจากที่ห่างหายการแสดงไปนานนะครับ ตอนนี้เริ่มมาแสดงนะครับ อ่าก็ฝีมือไม่ตกนะครับอ๋อท่านี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ท่าสวยมากนะครับ อ่า โชว์สองขาอีกต่างหากนะครับ ในการ ปาลูกโป่งให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่ก็คือความสามารถอย่างหนึ่งนะครับของช้างนะครับ แสดงนะครับที่อยู่ในศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางแห่งนี้นะครับ นี่คือบางส่วนบางตอนนะครับ ที่ผมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มาชมการแสดงชุดต่อไปกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นการแสดงการเต้นฮูลาฮูปนะครับของน้องช้างนะครับ ซึ่งเต้นทั้งหมด ยี่สิบ เชือกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โอ้น้องกะละมังครับ ถือกะละมังมาด้วยนะครับ เต้นฮูลาฮูปมาด้วยนะครับ โอ้น่ารักมากนะครับ น้องกะละมัง นะครับ นี่ก็คือการแสดงเต้นฮูลาฮูปนะครับของน้องช้างนะครับ ที่ไว้ รอการมาเยี่ยมชมของท่านผู้ชมนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ อ๋อแต่ละเชือกก็จะมีฮูลาฮูปของตนเองนะครับ อาออกมาปุ๊บก็เต้นประกอบเสียงเพลงนะครับ โอ้โหยืนสองขาเต้นฮูลาฮูปก็ได้ด้วยนะครับ น่ารักมากนะครับ เก่งจริงๆเลยนะครับ โอ้ฝึกได้นะครับ นี่คือความน่ารักความแสนรู้นะครับ ของน้องช้างนะครับ โอ้โหนั่งเต้นก็ได้นะครับ โอ้อย่างเท่เลยนะครับ นี่คือความน่ารักนะครับ ความสดใสนะครับ ความแสนรู้นะครับของน้องช้างที่อยู่ในศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ที่แสดงการเต้นฮูลาฮูปให้กับนักท่องเที่ยวได้รับชมกันนะครับ โอ้น่ารักมากนะครับ แต่ละตัวนี่แต่ละเชือกนี่ฝีไม้ลายมือนี่สุดยอดมากนะครับ จะยืนจะนั่งนะครับ ก็เต้นได้หมดเลยนะครับ โอ้น่ารักมากสดใสนะครับ สดใส สุดตาร์ทเลยนะครับ ตาร์ทมากนะครับ ตาร์ทจริงๆนะครับ ศัพท์ใหม่นะครับของวัยรุ่นทุกวันนี้ครับ สุดตาร์ทนะครับ โอ้นี่คือความสามารถความสดใสนะครับ ความน่ารักแสนรู้นะครับของน้องช้างนะครับ โอ้แต่ละเชือกไม่เป็นสองรองใครเลยครับ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ มาชมกันต่อครับท่านผู้ชมนะครับ การเต้นของช้างนะครับ ประกอบเสียงเพลงนะครับ Dancing Elephant นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นการเต้นประกอบเสียงเพลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ช้างนะครับ แต่ละเชือกก็ได้เต้นนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวได้รับชมกันนะครับ โอ้โยกส่ายหัวครับ ช้าง แต่ละเชือกนะครับ เต้นแรงมากนะครับ ควานช้างที่อยู่ด้านบนนี่ต้องจับดีๆนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่หลุดหล่นลงมาได้นะครับ เต้นเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็มารับค่าเหนื่อยนะครับ มารับของหวานจากท่านผู้ชมนะครับ อขอบคุณจ้า โอ้ท่านผู้ชมยื่นอ้อยให้นะครับ ขอบคุณทันทีครับ หยิบเข้าปากนะครับ นี่ก็คือการแสดงของช้างนะครับ เต้นประกอบเสียงเพลง มาชมการแสดงกันต่อนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นการแสดงเดินข้ามคนนะครับ ที่นอนอยู่บนพื้นนะครับ โดยใช้ช้างเดินข้ามนะครับ ก่อนที่จะเดินข้ามก็ใช้งวงนะครับ นวดนวดนวดนะครับ ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ที่กำลังนอนอยู่นะครับ นี่ใช้คนแสดงด้วยนะครับ คนสามคนนะครับ นอนอยู่บนพื้น แล้วก็ใช้ช้างนะครับ ทั้งหมดสามเชือกนะครับ เดินข้ามนะครับ ก่อนจะข้ามก็นวดนวดนวดก่อนนะครับ ทำท่าเดินจะก้าวจะข้ามเหยียบไม่เหยียบนะครับ ไม่เหยียบครับก้าวสองขาผ่านมาแล้วครับ โอ้โหทำท่าโก่งโค้งนะครับ ขาหลังนี่จะเป็นยังไงครับ ก้าวมาแล้วครับอ้าวขาหลังผ่านได้ครับ ขาแรกครับ ขาที่สองครับอ้าผ่านนะครับ โอ้ลุ้นครับลุ้นลุ้นนะครับ จะเหยียบหรือไม่เหยียบครับ อ่าคนที่สองครับ ข้ามมาได้แล้ว ขาหน้าสองขาครับ ดูขาหลังครับ จะเป็นยังไง เหยียบไม่เหยียบครับ เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบครับ ข้ามมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปคนสุดท้ายครับ เป็นยังไง ข้ามได้ไหมครับ อ้าวข้ามได้ไหมขาหน้าสองขาผ่านไปได้อ่าขาหลังว่าไงเอาผ่านไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าเชือกแรกครับ เรียบร้อยครับ เชือกที่สองครับเอานวดนวดนวดครับเอานวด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 เสร็จก็เดินข้ามครับโอ้ชิวๆครับ เชือกนี้ นะครับ นวดก่อนครับ ตบตูดตบหลังก่อนเป็นยังไงนวดตรงไหน เมื่อยตรงไหนนวดให้ครับ เดินข้ามมาอย่างสบายนะครับ คนสุดท้ายครับคนที่สามครับนวดก่อนครับนวดก่อน อ่าก็ข้ามไปแบบชิวๆเช่นเดียวกันนะครับ โอ้เชือกที่สองนี่สบายสบายครับ เชือกสุดท้ายครับเชือกที่สามเป็นยังไงอ่านวดก่อนครับ นวดก่อนอ้าวใช้เท้าด้วยครับเชือกนี้อ้าวงวงไม่พอครับ เท้านวดด้วยแล้วก็เดินข้ามแบบชิวๆเช่นเดียวกันครับอ๋อไม่ต้องลุ้นยากเลยนะครับ อ่าคนที่สองครับ อ่านวดเหมือนกันครับใช้เท้าด้วยครับอ่านวดนวดนวด นวดนวดนวดนะครับ อ่านวดเสร็จก็เดินข้ามเช่นเดียวกันนะครับ อ่า จากนั้นก็ คนสุดท้ายครับ เอางวงนวดนะครับแล้วก็เอาเท้านวดด้วยนะครับ อ่านวดนวดนวด นะครับแล้วก็เดินข้ามไปนะครับ มาชมการแสดงในชุดต่อไปกันต่อนะครับนั่นก็คือการแสดงยิงลูกบาสเกตบอลนะครับของน้องช้างนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนี่คือน้องสายฟ้านะครับกำลังทำการ โชว์นะครับชูตลูกบาสเกตบอลอยู่นะครับโอ้พลาดครับสองรอบเลยนะครับ ต่อไปครับน้องบ่อพลอยครับเป็นยังไงครับโอ้ยเดินดุมๆเลยครับ จับยัดครับเป็นยังไงครับบ่อพลอยว่ายังไงลูกว่ายังไงโอ้โหเล่นจับยัดห่วงเลยแม่ <laughs> นึกว่าลงไปแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ลงครับโอ้โห นะครับไต่ไปในห่วงแล้วก็ หลุดกรอบหลุดห่วงออกมาเฉยเลยครับอ่ะต่อไปครับแสนคูณว่ายังไงครับน้องแสนคูณ โอ้ยืนสองขาครับสแลมดังโอ้โหท่าสวยครับ แต่พลาดนะครับไม่ลงห่วงครับ ไม่เป็นไรครับให้อภัยครับท่าสวยครับยอมรับได้นะครับ อ่ะต่อไปครับ น้องกะละมังครับท่านผู้ชมแหม สาวน้อยครับน้องกะละมังว่ายังไงโอ้เอาห่วงล่างครับไม่ลงอีกเช่นเดียวกันนะครับน้องกะละมัง นะครับ สาวน้อยนะครับน่ารักสดใสจริงๆนะครับ อ่ะถัดไปว่ายังไงครับ ไอด้าครับไอด้าจะเป็นยังไงครับอ่าจะมาโชว์ความสามารถ ชูสลูกบาสเกตบอลครับโอ้โหอยู่ไกลครับ น้องไอด้าว่ายังไงครับไอด้า โอ้โหท่าสวยมากครับท่านผู้ชมครับยืนสองขาแหมน้ำหนักเบาไปนิดนึงครับน้องไอด้าครับ และแล้วก็มาถึงการแสดงชุดสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือการแสดงเตะจุดโทษนะครับของน้องช้างนะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นนายทวารนะครับผู้รักษาประตูนะครับก็คือพลายทองคำนะครับ หนึ่งในช้างแฝดนะครับที่อยู่ในศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางแห่งนี้นะครับ รับบทเป็นนายทวารผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งก็จะให้นะครับน้องช้างในแต่ละเชือกนะครับสลับผลัดเปลี่ยนกันมา ยิงจุดโทษนะครับ สิบเชือกแรกนี่ไม่เข้าสักเชือกเลยนะครับโอ้โหพลายทองคำนี่ สุดยอดเลยนะครับเหนียวมากนะครับเหนียวหนึบมากนะครับ อ่ายิงหลุดกรอบก็มีนะครับยิงโดนแต่เจอพลายทองคำนี่เซฟก็มีนะครับ อ่า นี่คือความสามารถของน้องช้างนะครับ สุดยอดมากนะครับพลายทองคำนะครับผู้รักษาประตูนะครับ ช่วงแรกๆนี่สิบเชือกนี่ไม่เข้าเลยนะครับ หลังจากนั้นครับด้วยความสงสารของพลายทองคำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่เซฟเลยนะครับปล่อยให้ เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนี่ยิงจุดโทษนี่ไม่ว่าจะเป็นการสับขายิงนะครับขาหน้าบ้างขาหลังบ้างนี่ ปล่อยให้เข้าเลยนะครับด้วยความสงสารหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่านี่ก็คือการแสดงของน้องช้างนะครับที่อยู่ในศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับว่างนะครับ ก็พาลูกพาหลานนะครับมาเยี่ยมชมได้นะครับตอนนี้เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ครับและนี่ก็คือการแสดงของช้างนะครับที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับตอนนี้ได้กลับมาเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับอยากที่จะมาเยี่ยมชมการแสดงของช้างนะครับก็สามารถมาชมได้นะครับเปิดบริการทุกวันเลยนะครับวันละสองรอบเวลา สิบนาฬิกาและก็ สิบสี่นาฬิกาในแต่ละวัน พาลูกพาหลานนะครับพาแฟนนะครับคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวได้นะครับ ถ้ามานะครับอย่าลืมนะครับรักษาความปลอดภัยของตนเองนะครับสวมแมสพกเจลนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมสวัสดีครับ